พรรคภูมิใจไทยจากการกระทำของผู้นำอนุทินชาญวีรกุลและคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาแฉชัดเจนเลยนะครับว่ารัฐบาลนี้ทำงานให้กับเอกชนเจ้าสัว เขาก็มองว่าช่วงนี้ประชาชนก็จะไม่มีแดกกันอยู่แล้วหมูก็แพงไอ้นู่นไอ้นี่ก็แพงยังจะมายืดสัญญาให้อีกสามสิบปีเลยนะแล้วก็ให้บริษัทเอกชนเนี่ยคิดค่าขึ้นรถไฟฟ้าได้ถึงหกสิบห้าบาทเลยแล้วใครได้ผลประโยชน์ครับประชาชนเหรอไม่บริษัทเอกชน ผมดีใจครับที่พรรคภูมิใจไทยกล้าพอที่จะแฉความจริงให้ประชาชนเห็นพรรคภูมิใจไทย พรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ร่วมรัฐบาล รัฐมนตรีของคณะภูมิใจไทยในเรื่องการที่กทม.จะยืดสัญญา แล้วเพิ่มนะครับค่า เก็บเงิน คนขึ้นรถไฟฟ้า สายสีเขียว ภูมิใจไทยเขาคุม กระทรวงคมนาคม เขาคุมกระทรวงท่องเที่ยว เขาก็มองว่า นะช่วงนี้ ประชาชนก็จะไม่มีแดกกันอยู่แล้ว นะหมูก็แพง อะไรก็แพง ไอ้นู่นไอ้นี่ก็แพง นะยังจะมายืดสัญญา ให้อีกสามสิบปีเลยนะโดยที่ไม่ต้องมีการ แข่งขันกันเลยนะ แล้วก็ให้บริษัทเอกชนเนี่ยคิด ค่าขึ้นรถไฟฟ้า ได้ถึงหกสิบห้าบาทเลย โดยที่ คนไทยเราเนี่ยนะครับ ค่าแรงงานวันหนึ่งเนี่ยเพียงสามร้อยบาทเอง งั้นเกือบ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จะได้ทุกวันเนี่ย ก็ต้องไปจ่ายค่าขึ้นรถไฟฟ้าแล้วแล้วใครได้ผลประโยชน์ครับ ประชาชนเหรอ ไม่อะ บริษัทเอกชน งั้นพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ได้แฉอย่างชัดเจน เราก็ได้ให้คำตอบกับคำถามที่ท่านนายกชอบถามตลอด คุณไม่รู้กันเหรอว่าผมทำงานให้ใครไอ้ทอมเนี่ยนะหยุดบ่นสักทีได้ไหมวะ บ่นอยู่ได้ผมมันเหนื่อยจะตายทำงานให้ประชาชน นะ พรรคภูมิใจไทย จากการกระทำของผู้นำอนุทินชาญวีรกุลและคณะรัฐมนตรีเนี่ย เขาแฉชัดเจนเลยนะครับ ว่ารัฐบาลนี้ นำด้วยท่านเนี่ย แล้วก็กระทรวงที่เพื่อนท่านคุมเนี่ยคือมหาดไทยเนี่ย ทำงานให้กับเอกชนเจ้าสัว เพราะว่าอะไร ยอมให้กทม ที่ผู้ว่าก็นำด้วยคนที่ท่านแต่งตั้งขึ้นมานะคือคุณอัศวิน ภายใต้ บังคับบัญชาการของกระทรวงมหาดไทยคือคุณอนุพงศ์ ไปจูบปากบริษัทเอกชนเพื่อเอาเปรียบคนไทย เป็นไปได้ยังไง นะ ยืดสัญญาให้สามสิบปี โดยที่ไม่ต้องมี อะไรเลย นอกจากบริษัทนี้ขู่ ว่าถ้าไม่ทำก็จะฟ้องกทมจะฟ้องกทม แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวกูตั้งอัตราเงิน ขึ้นรถไฟให้แพงขึ้นได้ นะพวกลือจะได้ผลประโยชน์เต็มที่หุ้นลือจะได้ขึ้น หุ้นลือจะได้ขึ้น หุ้นลือจะได้ขึ้น นะอย่าลืมนะ เดี๋ยวรอพวกอัวซื้อหุ้นก่อนนะ นะผ่านแล้วหุ้นจะได้ขึ้น มันจะเอากันยังไง อันนี้ผมไม่ได้แฉนะ ผมไม่ได้มาพูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริงหรือประชาชนรู้สึกกันตอนนี้นะครับ แต่เป็นการกระทำ ของพรรคร่วมรัฐบาลของท่านเอง <coughs> ที่ออกมาแฉให้ชัดเจน ว่าการกระทำ ของท่านนายกหรือการกระทำของคุณอนุพงศ์หรือการกระทำของคุณอัศวินเนี่ย มันเอื้อย มันเอื้อยให้กับบริษัทเอกชนแต่ผมจะเล่าเรื่องอินไซด์ให้นะที่ผมภูมิใจ นะเขาบอกคุณทอมชอบอวยอนุทินคุณทอมชอบอวยอนุทินคุณทอมชอบอวยอนุทินผมไม่ได้อวยเขาเขาเป็นเพื่อนผมอะ อะไรดีเขาก็ดีอะไรที่เขาไม่ดีผมก็ติเขาส่วนตัว ไม่ต้องมานั่งด่ากัน นะทางประชาชนหรอก แต่ถามคุณอนุทินได้ว่ามีอะไรผมก็คอมเมนต์ให้เขาฟังแต่เมื่อดีผมก็อยากชมเพื่อนผมผิดไหม นะ เพราะทำไมผมรู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นเพื่อน เขารู้จักดีเลย กับเจ้าของของบริษัท ที่กำลังจะเอาเปรียบประชาชน จริงๆเขาผมรู้เรื่องนี้ดีเลย ก็แปลว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเลือก ผลประโยชน์ของประชาชน ก่อนเขาเลือกผลประโยชน์ ให้เพื่อนเขา น่าชมไหม ถ้าคิดว่าผมอวยอันนี้แล้วเป็นการชมเพื่อนก็โอเคผมอวยแล้วผมชมเพื่อนผมเพราะผมรู้ว่าเขารู้จักกันดี นะเขาเคยทำอะไรด้วยกัน นะเขาก็มีผลประโยชน์ให้กันต่อกันในการทำธุรกิจแน่นอนประเทศไทย ทุกบริษัทก็คือ ทำด้วยกัน แต่เขายินดีหักเพื่อนเขาอะหักคนที่เขารู้จักอะ เพื่อไปบอกท่านนายกว่าอย่างนี้ไม่ได้ นะอย่างนี้ไม่ได้ นะ จะอวยให้กับ บริษัทเอกชนแล้วเป็นภาระกับประชาชนเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ก็เลย เดินออกเมื่อวาน หลายคนก็จะบอกว่าอ้าวคุณทอมเพิ่งด่าไปเอง ว่าอยากให้นักการเมืองไปทำงาน เข้าสภา กินเงินเดือนประชาชนคนละเรื่องนะครับสิ่งที่ภูมิใจไทยทำเมื่อวาน กับสิ่งที่สสไม่เข้าไปในสภาเพื่อจะไปทำงานตาม บทบาทที่ต้องทำเนี่ยคนละเรื่องเพราะเมื่อวานเนี่ย คณะรัฐมนตรีของภูมิใจไทย ได้ทำในสิ่ง ที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนคือไประงับ การที่จะให้ผลประโยชน์กับเจ้าสัว หรือเอกชนอีกแล้ว นะ ยืดสัญญาสามสิบปี ให้ขึ้นราคาได้ถึงหกสิบห้าบาท นะเจ้าของของบริษัทเนี้ยที่ดูแลไอ้รถไฟฟ้าเนี่ย เครื่องบินที่คุณมีส่วนตัวไม่ใหญ่พอเหรออยากได้เครื่องเหรอ รถเบนซ์รถโรลส์รอยซ์รถอะไรที่คุณมีมันไม่พอเหรอ ปากน้องปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ย คุณไม่เป็นห่วงบ้างเลยเหรอคุณต้องไป เอาเปรียบกัน ของลูกหลานเลยเหรอ เพราะสามสิบปีเนี่ยมันมาถึงรุ่นหลานเลยนะ คุณจะกินกันถึงแค่ไหน งั้นภูมิใจไทยนะครับ นำด้วยคุณอนุทินชาญวีรกุลได้ตอบชัดเจน กับคำถามที่ท่านนายก ชอบถามประชาชน ว่าตกลงทำงานให้ใคร ถ้าจากคดีนี้นะภูมิใจไทยได้ตอบว่า ทำงานให้กับเอกชน บางกลุ่มเจ้าสัวบางกลุ่ม ผมดีใจครับ ที่ พรรคภูมิใจไทยกล้าพอที่จะแฉความจริงให้ประชาชนเห็น หลายอย่างผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณอนุทินทำเราก็ไม่พอใจคนก็ไม่พอใจก็ด่าเขาเขาก็รับการด่าตลอด แต่วันนี้ผมมาชี้ให้เห็น ว่า ไม่อยากให้การกระทำของภูมิใจไทยคราวนี้หรือเป็นบทเรียนให้พรรคอื่นๆนะ ผิดก็ผิดถูกก็ถูก การ อำนวยความสะดวกเพื่อทางผลประโยชน์ธุรกิจให้กับบริษัทเอกชนใดก็ได้เนี่ย โดยที่การเสียหายกลับมาหาประชาชนเนี่ย ไม่ควรนักการเมืองพรรคไหนควรจะรับได้เลย เกินไปครับเกินไป นะประชาชนไม่มีกินกันละ ยังจะมาขึ้นราคานี้อีก นะ ประเทศไทยมันถูกครอบคลุมด้วยห้าหกครอบครัวแค่นี้ พวกคุณจะแดกกันแค่ไหนแบ่งให้คนไทยได้กินบ้างสิครับ นะคุณไม่มีพวกเราเป็นลูกค้าพวกคุณเนี่ยคุณก็ตายอยู่ดีนะ นะ รวยคนเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้หรอกครับและจำเลยนะครับพวกเจ้าสัวทั้งหลายที่เอาเปรียบคนไทยนะ จากคนที่เคยใกล้ตายมาแล้วนะผมหัวใจวายนะต้องเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเส้นในหัวใจสี่เส้นนะเชื่อผมอย่างครับ สวรรค์ไม่มีแบงค์ สวรรค์ไม่มีแบงค์ คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ ในการที่เอาเปรียบคนไทยเนี่ย ถึงเวลาแล้วนะครับสวรรค์ไม่มีแบงค์หรอก นะเข้าโรงศพแล้วอะนะ มีแต่เวรกับกรรมที่จะตามคุณไปนะครับกัน ขอเล่าเรื่องนี้กันอีกทีนะครับว่าดีใจขอให้มีอย่างนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็หวังว่าภูมิใจไทยจะไม่ยอม ให้ประชาชนโดนเสียเปรียบ ให้กับบริษัทเอกชนขอบคุณมากครับ